นี่วันนี้มารีวิวรถเก๋งสีจี๊ดจ๊าดสีเปรี้ยวๆนะฮะคันนี้นะ เป็น Yaris หนึ่งจุดสอง ตัว High นะฮะโอ้ยได้สีเขียวมะนาวแบบนี้ไปด้วย และสีเขียวมะนาวข้อดีนะพี่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ว่ามันเป็นเพราะสีเขียวหรอกต้องบอกอย่างนี้ว่ามันเป็นไม่ใช่สีตลาดเนาะราคาจะ save ลงกว่าพวกสีขาวสีดำนะ เหมือนคันนี้พี่ได้ราคา สามแสนกว่าบาทและเป็นตัว High นะ ได้ตัว High ในราคา สามแสนกว่าบาทคือลดโปรแบงค์สิบเรียบร้อยนะพี่คันนี้บอกเลยว่าโคตรคุ้ม เดี๋ยวพามาดูว่าคันนี้ให้อะไรมาบ้าง แต่ตัวนี้นี่ออกใหม่ป้ายแดงเกือบ เจ็ดแสนนะพี่ save ไปเลยประมาณอู้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้พี่ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน เท่านั้นเอง และฟังก์ชันถือว่าเยอะถือว่าคุ้มนะสำหรับเก๋งอีโคคาร์คันนี้พี่ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าสวยขนาดไหนมีอะไรให้บ้างนะ สภาพสีนี่บอกเลยว่าแจ่มอยู่แล้วนะริ้วรอยนี่ไม่มีเลย ดูนะ สวยๆแบบนี้ ไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์นะ แล้วก็มีไฟ daytime ให้ด้วยนะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้หมดครบ กระจังหน้าจะได้เป็นสีดำสวยๆแบบนี้ ตัดขอบโครเมียมเล็กน้อย แล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของพวกล้อมงล้อแม็กกันหน่อย แม็กนี่จะเป็นแม็กอย่างนี้เลยนะ ไม่ใช่ล้อกระทะแล้ว สีเดิมจากโรงงานเป็นสี two-tone นะฮะ มีรอยเล็กน้อยตามการใช้งานนะอันนี้ให้ดูกันตรงๆแบบนี้เลย แต่ว่าไม่มีตำหนิใหญ่ ไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนนะฮะ แล้วก็ได้เป็นขอบ สิบห้า ยางเหลือๆนะฮะ คันนี้โคตรสวย กระจกนี่จะเป็นสีดำตัดกับตัวรถ แล้วก็มีไฟเลี้ยวติดให้ คิ้วกันสาดมีเรียบร้อยนะครับ มีคิ้วกันสาดเรียบร้อยนะ มาดูในส่วนของภายในหน่อย ภายในนี้ก็จะได้ประมาณนี้เลย คอนโซลกลางใหม่ๆ หน้าจอกล้องมองหลังมี เบาะจะได้เป็นเบาะหนังนะ เดินด้วยด้ายแดงตัดกันสวยกิ๊บแบบนี้ อันนี้ป้ายทะเบียนเตรียมเปลี่ยนให้ก็เป็นป้ายสามเหลี่ยมออโต้จากทางร้านแล้วเอง พวงมาลัยได้เป็น multifunction เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยมาก แอร์แบ็กคู่หน้ามีให้นะ แอร์เป็นระบบปรับออโต้ เกียร์ออโต้ ที่วางแก้วน้ำมี สอง จุด แล้วก็ช่อง power outlet ตรงนี้ เบรกมือเป็นแบบ manual หนังทั้งคัน เก๊ะเก็บของตรงกลาง ที่พักแขนมีให้ ขับสบายนะครับ ทางไกลไม่ปวดแขนนะ มีที่พักแขนให้แบบนี้ และมาดูในส่วนของด้านหลังหน่อยนะครับ ด้านหลังนั่งให้ดู แอร์หลังไม่มี แต่รถไซส์เล็กนะ ปกติไม่จำเป็นต้องมีแอร์หลัง เนื่องจากว่าภายในเขาไม่ได้ใหญ่มาก ก็จะยังไม่จำเป็นเนาะสำหรับแอร์หลัง เพราะว่าแอร์มาถึงอยู่ ไฟห้องโดยสารสวยนะฮะ กิ๊บๆอย่างนี้เลย ถือว่า work นะ กระจกตัดแสง manual เอออันนี้ติดไมค์มาด้วย รับสายวางสายในรถนะฮะ ติดไมค์มาให้เพิ่มนะ ทุกวันนี้สามารถติดพงติดเพิ่มได้หมดเนาะ รถไม่มี option อะไรนะ เขามีอุปกรณ์เสริมหมด ตรงคอนโซลประตูสวยๆแบบนี้ ใหม่ยิบลำโพง ตรงวางขวดน้ำนะฮะ ลืมให้ดูฝั่งนี้หน่อย ลืมให้ดูดีไซน์หน่อย ดีไซน์นะฮะสวยๆแบบนี้เลย ลงรอยไม่มีนะครับ ติดฟิล์มดำมาเรียบร้อยสำหรับคันนี้ มาดูในส่วนของด้านหลังเป็นทรงแฮชแบ็กห้าประตู พื้นที่การเก็บของเยอะ นะฮะ แล้วก็มีที่บังน้ำฝนด้วยกล้องหลังมีอย่างที่บอก แต่ว่าตัวนี้ยังไม่มีเซ็นเซอร์นะฮะมีแต่กล้องหลังนะ กล้องหลังมีให้ไฟส่องป้ายทะเบียนกล้องบันทึกวิดีโอหลัง ติดมาเพิ่มเรียบร้อยเบาะสามารถพับได้นะฮะเฮ้ยลืมพับเบาะให้ดูอีกโอ้โหที่กลับไปแต่ว่าเดี๋ยวดูรับประกันโครงสร้างเดิมนะ โครงสร้างเดิมนะครับคันนี้ ช่องเก็บคงเก็บของเยอะมาก เดี๋ยวให้ดูด้านล่างหน่อยมีอะไรไหมด้านล่างก็เป็นพวกอุปกรณ์ฉุกเฉินนะฮะ นี่ ไฟท้ายดีไซน์สวยนะ เดี๋ยวลองพับเบาะให้ดู ว่าพื้นที่จะเยอะขนาดไหน <coughs> ติ๊บ นี่ครับหนึ่งนะฮะ พับมือเดียวอาจจะลำบากนิดนึง พอดีมาพับจากด้านหน้าซะด้วย เดี๋ยวต้องพับเปลี่ยนทางซะแล้ว <coughs> พอดีที่จริงมันพับง่ายนะ แต่ว่าจับกล้องมือเดียวนะพี่ เลยพับ ยากนิดนึงงั้นก็เอานี้ออกก่อนแล้วกัน นี่อันนี้สามารถเอาออกได้ด้วยนะ ปกตินี้สามารถเอาออกได้ด้วยนะ แต่ว่ามันเกาะกับตรงนี้อ่ะเห็นไหมมันจะเกาะกับตรงนี้เราก็สามารถดึงออกอย่างนี้ได้เลย ใช้ง่ายนะ ถ้าไม่อยากติดเนาะก็เอาเห็นไหม มันก็จะลงมาอย่างนี้ แล้วตอนพับเบาะก็กดตรงนู้น แต่ว่าเออมันมือเดียวนะ มือเดียวเลยยากนิดนึงนี่อ่ะนี่เอาพับได้อึ๊บ นี่ <coughs> ก็พื้นที่การเก็บของก็จะเยอะแบบนี้นะฮะ นี่ เทียบกันให้ดูนะครับผม ประมาณนี้เลย แล้วเดี๋ยวติดอันนี้คืนให้ดู ใช้ง่ายนะ นี่ตอนติดก็ กรักเข้าไปนี่ว้าวเห็นไหมมันแกะออกได้ด้วยนะฮะ มือเดียวนี่ลำบากจริงๆนะ มันแกะออกอย่างนี้ได้ด้วยนะไหนนะไหนๆมันก็หลุดแล้วแกะออกมาให้ดูเลยแล้วกัน อืม ไหนๆมันก็หลุดแล้วนะฮะ แกะออกมาอย่างนี้ก็ได้นะพี่ นี่มันก็จะพื้นที่เยอะๆอย่างนี้เลย แล้วเดี๋ยวผมต้องใส่คืนนั่นแหละแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวใส่คืนแป๊บนึงบาทเนี่ย รีวิวเดียวไม่เดียวพี่ หลุดให้ดูเห็นๆเลยฮะมันสามารถแกะได้นะ เดี๋ยวผมตั้งกล้องแล้วก็ติดแป๊บนึง เอา เอาแบบนี้เลย นะฮะวิธีใส่ก็ถือเข้าไป ไม่ยากนะ เงียบ เงียบ ใช้การเล็งนิดนึง แล้วก็ปึ๊บนี้ อืม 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 ใส่สองมือไม่ยากนะพี่อย่างที่บอก เมื่อกี้ผมทำมือเดียวเฉยๆ มันเลย เอียงมาทางหนึ่ง ถ้าใส่สองมืออย่างนี้นะไม่รู้มองเห็นไหมนะพี่ปึ๊บ ก็ง่ายๆอย่างนี้เลยเห็นไหม ใส่ได้แล้วนะ ไม่ได้ยากนะไม่ได้พังนะเดี๋ยวเห็นว่าหลุดคามือแล้วคิดว่าพังนะฮะใช้งานได้ปกตินะครับเนี่ย ปึ๊บแค่นี้เองใช้งานได้ปกติแล้ว มันเป็นแบบดักกลิ่นแล้วก็ได้แล้วก็เอาไว้เก็บของส่วนตัวก็ได้ไหม ปกตินะ ไม่พังนะฮะ อ่ะดูในส่วนของด้านหน้าบ้าง พวงมาลัย multifunction กระจกออโต้หนึ่งฝั่ง แล้วเอ้ยคันนี้ปุ่มสตาร์ทเรียบร้อยเลยนะ หน้าจอประมาณนี้ปุ่มสตาร์ทครบ ที่รองพงรองพื้น โอ้โหสวยนะ แล้วรถรับประกันโครงสร้างเดิมพี่ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำย้อมแมว ก็ใหม่แน่นอนอืม ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับใครที่ชอบคันนี้พี่สิบคนแรกที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามานะว่ารถสีสวยเอ้ยไม่ใช่รถสวยสีแปลกแล้วกันนะสิบคนแรกที่คอมเมนต์ว่ารถสวยสีแปลกพี่คอมเมนต์มาและแคปหน้าจอทักเข้ามาได้เลยที่บ้านเขียว แอทหนึ่งสองสามบี เดี๋ยวผมมีโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับคนที่คอมเมนต์แล้วทักเข้ามาบ้านเขียวนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยสำหรับใครที่อยากดูรถคันอื่นเพิ่มเติมอยากให้รีวิวคันอื่นเพิ่มเติมละเอียดละเอียดชัดๆแบบนี้เนาะดูในสดดูคลิปสั้นอาจจะไม่ละเอียดพอพี่อยากดูคันไหนคลิปยาวว่ามีคันไหนน่าสนใจบ้างผมยังมีรถอีกเพียบ อยากให้ผมรีวิวคันไหนคอมเมนต์เข้ามาใต้โพสต์นี้ได้ด้วยนะเดี๋ยวผมจัดให้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ